กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe พวกเราเอาไว้ด้วย
การแช่บ่อน้ำร้อนคือเกี่ยวกับการไหลเวียนของเลือด
พอเข้ามาข้างในจริงๆแล้ว research มา
อย่างนี้เลยก็คือน่าจะร้อน
ร้อนมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ ในวันหยุดแบบนี้ในรายการฝนกับใหม่ค่ะ อย่าลืมนะคะ เราอุตส่าห์ลงทุนตื่นเช้าขนาดนี้ทุกอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe พวกเราเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่พวกเรานะคะ อัพคลิปใหม่ๆกันนะคะเอาละค่ะ วันนี้ก็คือตื่นเช้าอีกแล้วจ้าในรอบ
งานเช้าอีก
วันนี้มีงานเช้าจ้างานเช้าและงานช้าง <laughs> ก็คือว่าวันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปแช่ น้ำพุร้อนกันนะคะน้ำพุร้อนก็คือที่
แล้วก็ แช่น้ำพุร้อนเสร็จแล้วเราก็จะไปถ่ายรูปเล่นกันหนึ่งกลุ่มแต่ว่าจะไปถ่าย
บ่อ ใช่แต่ขออุบไว้ก่อน
ใช่จะไปถ่ายที่ไหนเราต้
ถ้าอยากรู้ว่าไปที่ไหนนะคะก็คือต้องติดตามต่อ
องติดตาม
นะคะก็คือต้องเปิด GPS เพราะว่าเราไม่ได้มานานแล้วไม่ใช่ไม่ได้มานานแล้วกูไม่ได้มาเลยที่บ่อน้ำพุร้อนบ่อกลางหรือบ่อน้ำพุร้อนท่าสะท้อนนั่นเองค่ะซึ่งก็คือไปดูรีวิวมาแต่จริงๆที่เนี่ยเราอะเคยมากับที่บ้านแล้วตั้งแต่ตอนที่เราสมัยยังแบบ แบบสาวๆแบบเด็กๆอะไรอย่างนี้ซึ่งมันก็คือนานมากเลยประมาณแบบกี่ตอนกี่ขวบเองอะ5 ขวบเองมั้งแบบเด็กหมาอะ
เออก็อย่างเด็กอะเออ
แต่ก็คือจำได้ไงว่าแถวบ้านมันจะมีบ่อน้ำร้อนแต่นี่ผ่านไปประมาณเกือบ20 ปีแล้วเนาะก็จะไปดูกันว่าแบบมีอะไรเปลี่ยนไปใหม่บ้างเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะคะถึงแล้วรอดแน่นะ
เออ
มันใช่แน่นะวิ
มันใช่แน่นะวี
วิ
ไม่ร้างแน่นะวีอุ้ยมีควันขึ้นมาด้วย
เห็นไหมคะนี่ค่ะถึงแล้วค่ะ
มีควันด้วยนะคือบ่อนี่ร้อนที่สุดแน่เลย
มันใช่แน่นะวิ
ก็คือถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็คือบ่อน้ำพุร้อนท่าสะท้อนนะคะ คือถึงแล้วบรรยากาศก็คือค่อนข้างจะเงียบสงัด
ใช่บรรยากาศก็คือเงียบเลยเพราะว่ามันก็อยู่ในป่าเรียมึงแล้วก็แบบเนี้ยเออก็ต้นไม้เยอะ
ใช่ แต่แบบ ชอบนะมันฟิล
ก็คือคนเขาก็แบบมาพักผ่อนมาแช่น้ำกันได้แบบเนี้ยเออแบบเออดูโอเคนะก็คือโอเคกว่าที่คิดไว้
ใช่ ใช่
เออ
คือมันไม่ได้ร้างเลยนะ
คือตอนแรกคิดว่ามันจะร้างหรือเปล่าวะ
ใช่ดูจากป้ายข้างหน้ามันอาจจะดูแบบว่าหลอนๆน่ากลัวหน่อยแต่ว่าพอเข้ามาข้างในจริงๆแล้วคือมันแบบเลิศเพราะว่าบ่อน้ำพุร้อนเนี่ยนะคะมันเป็นปรากฏการณ์จากทางธรรมชาติที่แบบมันผุดขึ้นมาเองแบบตามธรรมชาติจนแบบว่าคนอะเขามาแบบว่าเขาเรียกอะไรอะมาก่อมาทำมาบูรณะให้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแต่จริงๆมัน
เออ อืม ใช่ใช่ อ่า ใช่ใช่
เพราะด้วยความพื้นโลกที่มันยังมีความร้อนอยู่อะมันก็เลยทำให้น้ำร้อนอะมันระเบิด
อืม ใช่ ผุดขึ้นมาใช่ก็คือพื้นผิวโลกมันยังมีความร้อนอยู่เออ
ผุดขึ้นมาแต่มัน ไม่ได้ ใช่แต่มันไม่ได้ผุดขึ้นมาที่แบบว่าพุ่งขึ้นมาแบบน้ำพุขนาดนั้นอะแต่มันก็จะแบบ
เออ เออเออ แบบ
มีแบบเป็นอ่างเป็นบ่อแล้วก็
เออแบบอันเมื่อกี้
ใช่แล้วเขาก็กั้น
อันเมื่อกี้เดี๋ยวจะไปให้แบบให้ดู
ใช่แล้วเขาก็จะกั้นกรอบไปอีกเพื่อให้เราสามารถลงไปแช่ได้แล้วมันก็จะผ่อนคลายร่างกายเราอะไรนะมันก็จะช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะพศเพราะเธอไปศึกษาเรื่องนี้มาแล้ว
อืม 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 ใช่มันก็ยังไงการแช่บ่อน้ำร้อนคือเกี่ยวกับการไหลเวียนของเลือดหรือว่าแบบการแบบแก้ปวดเมื่อยอะไรเงี้ยถ้าเกิดมันการไหลเวียนของเลือดมันดีใช่ไหมร่างกายเรามันก็จะดีอะผิวพรรณเปล่งปลั่งอะไรแบบเนี้ยเออเราผิวนั่งแบบมันแบบปวดท้องปวดร่างปวดท้องประจำเดือนนู่นนี่นั่นมันก็แบบเออมันก็คือแบบได้หมดอะไปพาเขาไปเดินดูไหม
อืม อืม ใช่รู้ปวด อ๋อใช่ ใช่ก็แบบว่าก็คือมาเพิ่มความสวยในการแช่บ่อน้ำพุร้อนนะคะ
เออแบบ ใช่
ที่เราคิดว่าแบบว่าไม่น่าจะลงแช่ได้เนาะ เพราะว่าแบบมันควันขโมงมากจ้า
คนทำไมเดินเฉย
มันน่าจะแบบว่าเหมือนเอาไข่
อ๋อเนี่ยมันเดินวนได้
ไปต้มก็คือสุกหรือว่าเอาไก่ไปต้มก็คือสุกแน่นอน
อืม
อันนี้นะคะก็จะเป็น บ่อที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่ว่าเราไปหา รีเสิร์ชมานะคะ นี่ก็คือควันขโมงมากแล้วเขาก็จะเห็นไหมมันก็จะมีร่อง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 ก็คือให้เขาก็จะปล่อยให้น้ำพุร้อนเนี่ยพวกเนี้ยมันไหลไปสู่แบบว่าบ่อที่เขาก่อสร้างขึ้นก็คือที่อ่ยู่ด้านหลังของเรานั่นเองมากว่าแบบ
อ๋อ ใช อืม
มันลึกลงไปมากแบบว่าคงเป็นชั้นใต้ผิวคือถ้าใครตกลงไปคือตายได้อันนี้คือเขากั้นไม่ให้คนแบบลงไปได้เลยอ่ะจริงๆมีมดแดงด้วยอ่ะก็คือมันไม่สามารถกั้นลงไปได้เลยแล้วก็กั้นไม่ให้คนลงไปเลยเพราะมันอันตรายแน่นอนเนี่ยเห็นไหม
เออ เออ ใช่ หมดแดงหมดแดง โอ๊ย อีเหี้ยลงไปเลยอีเหี้ย อืมอ๋อ
เนี่ยนะบ่อข้างหลังเราอ่ะ
เกาะลำพูเหรอไม่เคยไปอันตรงนั้นก็จะเป็นบ่อหนึ่ง
นี่ ตรงนี้
เฮ้ยตรงนี้ก็มีความเป็นบ่อน้ำร้อนอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่จริงๆที่มันเป็นน้ำขังๆเนี่ยน่าจะเป็นน้ำร้อนหมดเลยที่ไหลออกมาจากแบบบ่อที่มันปะทุขึ้นจากธรรมชาติอะค่ะ ใช่อันนี้ก็ใช่แหละ
นี่ลองไปเอามือตีนี่โอ๊ย
นี่นะคะอันนี้ก็จะเห็นไหมห้องน้ำเขาก็จะมีแบบหลายโซนมีอะไรอย่างเงี้ยคือไหนดูซิมันร้อนไหม อุ่นไหม
เอออุ่นร้อนอะ
ร้อนเลย
ไม่ถึงกับร้อนอะก็อุ่นอะแบบเกินคำว่าอุ่นมาสักประมาณสัก 20-30% อะ
ก็ร้อนนะคะอันนี้ก็คือเป็นบ่อน้ำร้อน
นะคะก็ถ้าที่เดินสำรวจมาเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด4บ่อด้วยกันเป็น4 บ่อที่แบบมีน้ำพุร้อนกระพุแล้วก็ยังไม่นับบ่อที่มันเป็นเขาเรียกลำธารที่เป็นบ่อแบบว่าตามธรรมชาติจริงๆอ่ะที่แบบว่าไม่มีการก่อสร้างไม่มีการแบบว่าไปทำมันอ่ะ
อืม อืม อืม
อันนั้นก็อีกประมาณสักบ่อ2บ่อเฮ้ยเขาเริ่มกลับมาแล้วหรือจริงๆเราควรลงได้เลย
ใช่กลัวเราต้องขอตัวไปลงก่อนดีกว่ามึง
ใช่ ใช่ งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปลงก่อนแล้วเราก็จะให้ดูนะคะว่าตอนไปลงเนี่ย
เออมันร้อนแค่ไหนมันอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะมาบรรยายให้ฟัง
ใช่แล้วมันรู้สึกยังไงโอเคเดี๋ยวขอไปเตรียมตัวไปลงก่อนนะ
แล้วมันก็มีกลิ่นด้วยกลิ่นขี้โคลน
ไม่ก็ธรรมชาติอะมึงไม่เข้าใจความธรรมชาติมึง
คือที่เราบอกที่เราถ่ายให้ดูเมื่อกี้ใช่ไหมคะคือมันเป็นบ่อใหญ่เป็นบ่อที่แบบน้ำมันผุดผุดขึ้นมาจากธรรมชาติแล้วเขาก็ต่อออกมาเป็นรางเห็นไหมต่อออกมาแล้วก็อันนี้เป็นบ่อที่เขาสร้างขึ้นสามารถลงไปนั่งแช่ได้นะคะจริงๆ ถ้าแบบใคร
แต่มัน
ที่แบบว่าถ้าใครแบบว่า
มัน
<laughs> ทนอุณหภูมิอันนี้ได้คือมันไม่เหมือนกับที่เราอาบน้ำอุ่นที่เป็นไอ้นี้นะใช่ไหม
ไม่เมื่อนอะร้อนมากเลยอันเนี้ย
ก็คือมันไม่ไหวจริงๆบ่อน้ำร้อนที่นี่นะคะเปิดตั้งแต่ตี 4ถึง3 ทุ่มแล้วก็จริงๆแล้วเราควรจะมากันเช้ากว่านี้อาจจะมาตั้งแต่ตี 4ตี 5จริงๆแล้ววันนี้เราอาจจะมาสายแล้วพอมันแบบว่า
โอ้ มันร้อนแล้วอะ
แดดมันออกแล้วด้วยแล้วน้ำก็คือ <laughs> อุณหภูมิน้ำก็คือค่อนข้างที่จะ สูงปี๊ดเลยจ้า
ร้อนอะ
นี่
ค่ะก็จะเป็นแบบน้ำในบ่อใหญ่ที่แบบว่ามันมาจากอันนี้มาจากอันนี้นะคะแล้วมันก็จะไหลเข้าสู่มารวมอยู่ที่บ่อใหญ่อันนี้เสร็จแล้วเขาก็ห้ามลงแช่ในบ่อนี้เลยนะก็คือเราจะต้องนำอุปกรณ์มาแล้วก็เอามาตักใส่เป็นบ่อเล็กแยกอย่างนี้เพราะถ้าคุณลงไปอย่างนี้เลยก็คือน่าจะร้อนระอุตายเลยก็คือต้องเอามาตักแยกแล้วก็แช่ลงในบ่อเล็กแบบนี้นะคะ
ซึ่งตอนนี้นะคะเราสองคนก็ ได้แปลงร่างกันแล้วนะคะ ก็คือกำลังจะมุ่งหน้าไปสู่อีกสถานที่หนึ่งที่เราได้บอกเพื่อนๆไว้เนาะว่า
ใช่ซึ่งมันก็แบบไม่ไกลกันเลยจากตรงบ่อน้ำร้อนที่เราไปอาบมาเมื่อกี้
ใช่ ใช่ก็คือขับรถแค่ 10 นาที
ใช่ อืมก็คือใกล้ๆอยู่ละแวกนี้
ประมาณนั้น ก็คือเราได้ไปทำการแช่น้ำร้อนกันมาอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็จะไป
แล้วตอนนี้ก็ได้แปลง่ร่างออกมาเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ
ใช คือเรียกได้ว่าตอนนี้ก็คือจะไปหาอาบแล้วจ้ะหน้าผมชุดก็คือพร้อมแล้วพร้อมกับการถ่ายรูป
ชุดเต็ม ใช่ อืม เรามาขอสัมภาษณ์ก่อนนะคะ ว่าการไปแช่น้ำร้อน เป็นยังไงบ้างคะที่ไปแช่น้ำร้อน
ร้อนค่ะ
<laughs> บอกเลยว่า
น้ำร้อนก็คือร้อนค่ะ
สมชื่อ
ไม่แต่ว่ามันก็จะมีบ่อที่แบบร้อนร้อนน้อยร้อนมากอ่ะเออ
400 เมตรเลี้ยวซ้าย ใช่ ก็คือเอาง่ายๆนะ บ่อที่เราไปเล่นน่ะ ที่เป็นบ่อโคลนอันแรกอ่ะ บ่อธรรมชาติอ่ะ
อืม
อันนั้นถือว่ามันอุ่น
เอออันนั้นอ่ะคืออุ่นสุดแหละ
เออ ลงได้เอาจริงๆ คือลงได้ทั้งตัวเลยด้วยซ้ำแต่ลงบ่อที่แบบว่ามันไหลมาโดยตรงจากบ่อที่มันผุดขึ้นที่เป็นบ่อกลางอะเนาะเออ
อืม อืม
อาจจะเรายังไม่ชินไหมผิวหนังเราอาจจะยังไม่ชินด้วย
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้เป็นบุคคลที่แบบมาแช่บ่อยหรือว่าทุกวัน เออ อันนั้นก็คือร้อน ร้อนจริง ร้อนมาก ร้อนแบบ
ใช่แต่แบบคนอื่นเขาก็แบบลงไปแชร์อะไรแบบนี้ได้เลยนะเว้ยแบบเขาก็แบบไม่ร้อนอ่ะ
ใช่ อ่ะ ก็คือถึงแล้วนะคะ ที่อ่างเก็บน้ำทุ่งกระจาดเอา
อ่างเก็บน้ำทุ่งกระจู ดใช่
<laughs> ทุ่งกระจูดนะคะ
มันอยู่ใกล้มากมันอยู่ใกล้กับไอ้บ่อน้ำร้อนนั่นนะเมื่อกี้ใกล้มากๆแบบขับรถออกมาเลี้ยวซ้ายออกมาขับมาประมาณ5 นาทีก็คือถึงเลย
ใช่
ใช่แต่ว่าเท่าที่ดูก็คือแบบ
ก็คือ เงียบมาก
เงียบมากแบบมันเวลาเนี้ยก็คงแบบไม่มีใครที่จะแบบไม่รู้ว่าเขาจะมาทำอะไรอ่ะแต่แบบเย็นๆอ่ะน่าจะมีคนมาวิ่งมาเดินมาอะไรแบบนี้มั้งตอนนี้แดดมึงระวังระวังขี้
นี่ เออ ใช่ อันนี้ อ๋อ
ตอนนี้ก็คือแดดมันก็คงแบบเริ่มร้อนแล้วอ่ะ
ใช่ ก็คือตอนนี้ก็คือมีแต่พวกเราสองคน
ใช่
เพราะเราเสร็จจากอาบน้ำร้อนก็คือมานี่
ใช่ แล้วก็คือเงียบมาก
ใช่
ก็คือมองไปไกลสุดลูกหูลูกตามากๆ
นี่ไง
นี่ไง
ที่เนี่ยก็คือเป็นโครงการชลประทานของสุราษฎร์ธานีเป็นโครงการแก้มลิงอ่างเก็บน้ำทุ่งกระจูดใช่ที่เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าอะไรนะที่เราดูมาใช่ไหมมันเป็นเนื้อที่ทั้งหมดจาก
ใช่
1,500 ไร่เนี่ยตรงเนี้ยเขาก็จะใช้อยู่ที่ 750ไร่
ใช่ คือมันเป็นโครงการของรัฐเว้ยเป็นโครงการแก้มลิงที่ว่า
ใช่ใช่ใช่ก็คือใช้เพื่อกักเก็บน้ำใช่
ใช่ขุดไว้เพื่อกักเก็บน้ำแล้วพื้นที่คือกว้างสุดลูกหูลูกตาคือกว้างมากแม่เอาจริงๆก็คือดูเท่าที่ดูแล้วก็คือเราได้มาแค่แบบกิจกรรมคือถ่ายรูป
ใช่ ใช่ใช่เพราะมันก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าเย็นๆอ่ะเขาก็น่าจะแบบมาวิ่งออกกำลังกายอะไรแบบนี้ได้เพราะ
ใช่ ใช่นี่มันมีโซนให้ออกกำลังกายไหมกว้างมาก
ใช่
กว้างมากจ้า
ใช่แต่เราก็คิดว่าแบบเออก็คือถ่ายรูปเอาคอนเทนต์ทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยก็คือได้อยู่นะแต่ว่า
ใช่ ใช่แต่เอาจริงๆถ่ายรูปสวยอยู่
เวลาก็อาจจะมาแบบ
ร้อนมาก
ดูจากหน้าโอ้ร้อนอะร้อนมากเลยเว้ยก็คืออันนี้ก็คือแบบยังไงถ่ายรูปทำคอนเทนต์เสร็จแล้วจ้า
ใช่
เออก็คือแบบ
ก็คือ แบบก็คือวันนี้นะคะ เราก็พาเพื่อนๆมา อาบน้ำพุร้อนเพื่อแบบว่าผ่อนคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ ให้กระแสเลือดไหลดีวนเวียนดีแล้วนะคะ ก็เลยพ้นมาแบบเลยมาหน่อยนึงเนี่ย5 นาทีอ่ะมันก็จะเป็นอ่าง่เก็บน้ำทุ่งกระจูด
อืม ใช ใช่ มันก็จะแบบเออถ่ายรูปทำคอนเทนต์ได้แบบหนึ่งกลุ่มแต่ว่าจริงๆมันก็มาแบบน่าจะมาสักแบบบ่ายสามบ่ายสี่อะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ร้อนแต่ตอนเนี้ยมันกี่โมงแล้วอะมัน9
อืม ใช่ อืม ใช่
โมงแล้วอะมันแดดมันร้อนแล้วใช่แล้วเราก็ถ่ายกันแล้วก็คือร้อนมากตอนนี้คือหมดพลังจ้า
จะ 10 โมงแล้วอ่ะเออ ใช่ แล้วก็คือ
เป็นทางใช่มันเป็นทางก็จริงแต่ว่ามันแบบมันคงเอาไว้เดินไว้วิ่งอ่ะ
หินอ่ะ มันก็ แล้วก็ตรงบริเวณหินตรงเนี้ยก็คือตอนเย็นๆอ่ะเราคิดว่ามันน่าจะสวยกว่านี้นะเพราะว่าแบบว่ามันก็จะไม่ร้อนแสงมันจะไม่เยอะขนาดเนี้ย
อืม ใช่ อืมใช่ใช่แสงตอนนี้คือถ่ายรูปยากมากก็คือแบบเออแสบตา
ใช่ก็คือลงไปตรงหินได้แล้วก็น้ำอ่ะมันก็คือใสมากจริงๆนะน้ำตรงข้าง
อืม อืม
ในอ่างอ่ะคือใสมากก็คือเขาทำเป็นโครงการแก้มลิงไว้แบบกักเก็บน้ำเพื่อแบบเวลาปีไหนที่ปริมาณฝนเยอะๆอ่ะ
อืม อืม
กักเก็บน้ำเพื่อที่จะแบบว่าไม่ให้เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วก็พอหน้าแล้งเนี่ยก็คือมันคนที่ทำสวนทำไร่เนี่ยเขาก็จะได้มีน้ำใช้ตอนหน้าแล้งตอนที่แบบน้ำมันแห้งใช่ไหมเขาก็ปล่อยน้ำจากตรงนี้ไปให้แบบชาวบ้านได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็คือเขา
มันไม่มีกิจกรรมอะไรอย่างอื่นใดเลยนะนอกจากถ่ายรูปเสร็จแล้วก็คือกลับ
ใช่แล้วมันไม่ได้มีร่มให้เรานั่งนะอันนี้คือเรามาอาศัยใบบุญอันนี้อ่ะ
อืม อืมใช่ไม่มีร่มเลยจ้ะ อันนี้ ก็คือร่มของป้ายนะจ๊ะเออ
ใช่เรามาอาศัยใบบุญอันนี้อะแต่ว่ารอบๆอ่ะคือมันเต็มไปด้วยแบบ ป่าไม้พงไพรมาก
อืม
ที่เกือบแบบพันไร่อ่ะพันกว่าไร่อ่ะที่เราไปดูในที่ไปหาข้อมูลมาใช่ไหม
ใช่ทั้งหมดอะมันเป็น1,500 ไร่แต่ว่าไอ้บ่อเนี่ยประมาณ750ไร่บางฝั่งเนี่ยที่เขาทำเสร็จแล้ว
ใช่แต่เราคิดว่าเนี่ยเขาอาจจะกำลังทำเพิ่มหรือเปล่าใช่เพราะเหมือนมีการขุดขึ้นอีกแล้วนะคะตรงนู้น
อาจจะทำต่อหรือเปล่าฝั่งนู้นอืม อืม
โอเคสำหรับวันหยุดวันนี้คือแบบหมดพลังทั้งแช่น้ำร้อนที่พาไปดูนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นที่ที่เราที่มันก็ไม่ได้ไกลมากกับบ่อน้ำร้อนก็เลยอยากพาเพื่อนๆมาดูนะคะ
หมดพลังแล้วครับ อืม อืม
วันนี้ หิวแล้วด้วย
คงจะต้องลากันไปก่อน
ใช่
ใช่เพราะว่าหิวแล้ว
คงจะต้องบอกเพื่อนๆว่าเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ ขอลาไปก่อนนะคะเพราะหิวข้าวมากเลยบ๊ายบาย
บายบายจะเป็นลมแล้ว